เลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาได้เวลาเดินทางกลับไปปฏิบัติภารกิจต่อกันเลยนะคะ เราได้มาแวะกับคนนี้ On the way เส้นทางแต่กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะจ๊ะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแฟด ชามยักษ์ ลองไปทดสอบดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เลยปั๊มบางจากมานิดนึงดูทรงแล้วน่าจะ โอ้โห คนเยอะมาก นี่นะคะร้านคนเยอะมากแล้วที่จอดรถสะดวกมากลงไปเติมพลังกันนะนี่นะคะที่จอดรถสะดวกมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะลองไปชิมดูกัน เราจะมาเจออันนี้คือทอฟฟี่กรอบชลบุรีนะคะแต่ว่ามีขายที่ก๋วยเตี๋ยวแฝดระยองนะคะ เชียงยางกูลวงแก้วอย่างนี้นะคะขออนุญาตลองชิมนะคะขออนุญาต
สองสองชุด
ใช้
อันนี้
ห่อหนึ่ง เหมือนกันใช่ไหมคะเหมือนกัน
ครับผมเหมือนกัน
พ่อค้า
ของกรอบอร่อยค่ะ
อันนั้นจะมีห้าถุงสามร้อย
ชยางกูลวงแก้วนะคะเรียกสั้นๆว่าพี่อะไรหรือไม่ใช่
เอครับผม
พี่เอก๋วยเตี๋ยวเรือกันก่อนนะคะนะคะรอยยิ้มคนกินค่ะโหก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่มากนะคะมีมะนาวให้ไหมบะหมี่ชามใหญ่มากๆนะคะ
จะไม่ได้ไลฟ์สดป้า
ดื่มน้ำเก๊กฮวยก่อนนะคะ นี่นะคะบะหมี่แห้ง
เพชรไม่รีบแต่เพชรไม่ต้องรีบตามมา เดี๋ยว เพชรต้องเข้าบ้าน
นี่นะคะ
ไปไลฟ์สดเขาขายดีกว่าหมู่เจมาซวยเลยร้านเขาขายของปลอมขายเนื้อ
เป็นมังสวิรัตินะคะขอบคุณเจ้าของร้านที่น่ารักมากชื่อพี่อะไรนะคะ
ชื่อชื่อเจี๊ยบค่ะ
พี่เจี๊ยบนะคะขอบคุณค่ะแวะมาได้นะคะ
ค่ะขอบคุณ
แหม บีบมะนาวก่อนนะคะ
ไม่คิดว่าเขาเป็นได้ขนาดนี้นะ
เอ้ยคอนเซปต์ดีมนุษย์ป้าพาเที่ยวกูได้ channel แล้วนะคะมนุษย์ป้าพาเที่ยวโอเคเลยนะคะเราจะมาชิมกันนะคะ อือหือ อือหือ
คุ้มกันมากเลย
นุ่มๆผักเยอะ โอเคเลยนะคะน้ำคุณคุยเย็นๆมาลอง
เซ้งทั้งสูตรเซ้งทั้งร้าน
ที่มานะคะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ย แต่สุดท้ายเรามาปรุงมาปรับใหม่เราไม่ไม่ใช่อย่างของเขาก็เลยเป็นมาทุกวันนี้อะค่ะ
มีกี่สาขาครับว่านี่สาขาหนึ่ง
อันเดียวตอนแรกมีสองสาขาที่ตะพงอีกสาขาหนึ่ง แล้วเสร็จแล้ว เจ้าของที่เขาขึ้นค่าเช่า
โอ
แล้วแล้วแล้วค่าเช่าแบบเก็บรายปีนะคะไปเที่ยวได้อะไรอย่างเงี้ย
้ กินไปคนนะคะสองร้อยสิบบาทอิ่มอร่อยเลยนะคะเอ๊ะบ้านเพนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือแฝด มาพบกับคุณเจี๊ยบได้นะคะอืม พบพี่เจี๊ยบที่นี่ต้องเจอเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะโชคดีมาก
อยู่แถวไหนอะคะ อยู่ลาดพร้าว โอ้ยคนละฝั่งว่าคะรถติดสุด
แล้วสโลแกนนี้ใครคิด นี่ รอยยิ้มของคนกินคือความสุขของคนทำ
ๆค่ะมันมันตรงไหมคะ
พี่เองเลย ใช่เลย
คนคนกินคนกินมีความสุขนะคะแล้วคนทำเราก็มีความสุขถูกไหมคะเราก็
แล้วก็ ชอบภาพนู้นมากเลยพี่เจี๊ยบนู้นเนี่ย
happy ค่ะแค่เราทำแล้วลูกค้าบอกอร่อยค่ะแบบมันมันเป็นเป็นอะไรที่แบบค่ะ
จริง
ชอบภาพบนนั้นน่ะพี่เจี๊ยบได้มาจากไหนเอ่ย
เขาทำค่ะ <laughs> ถ้าเราทำของกินนะ
ภาพในหลวงรัชกาลที่เก้าหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
โอ้นั่นแหละพ่อหลวงรอเก้าชอบภาพนี้มากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ